Welcome to ลาวเดนมาร์ก สะพานข้ามแม่น้ำไปต่างจังหวัด พาออกเที่ยวต่างจังหวัดด้วยจ้ามื้อนี้จะพาไปเที่ยว ต่างจังหวัดเดนมาร์กจะพาไปทะเลเดนมาร์ก กำลังข้ามแม่น้ำ ถ้าเป็นบ้านเราก็เอิ้นกับภาคอีสานของเดนมาร์ก โซเฟอร์ว่าไงจ้า
Yeehaw!
เฮียเออครับผม
Rock and roll.
ถึงสะพานแล้ว แม่น้ำสวยมาก อืม มองสุดลูกหูลูกตาเลย ใต้สะพานหอยนางรมเยอะมาก ถ้าเป็นไปได้ก็อยากแวะคือกัน <laughs> ข้ามสะพานแล้ว สะพานแขวน Welcome to อีสานเดนมาร์ก ไปเยอะไปเยอะไปเยอะ รถเยอะเหมือนกันวันนี้ เขาก็คือสิออกไปต่างจังหวัดคือเฮาล่ะวะเฮาหนีความวุ่นวายเขาก็หนีความวุ่นวายกันกับเฮาล่ะ ฮัลโหลลาวเดนมาร์ก
Hello. Welcome to Lao Denmark.
<laughs>
อีสาน
ถึงที่หมายแล้วจ้า ดวงตะวันกำลังจะลับฟ้า วันนี้ไม่มีลมเลยทะเลสงบมาก น้ำทะเล คลื่นปกติ เห็นดวงอาทิตย์บ่จ้า สวยมากเหลืองอร่ามเลย กำลังตกดินเลย วันนี้จะพาลูกสาว คนกลางนอนทะเล ค่ำไหนนอนนั่น พอดีไปนอนรีสอร์ทไม่ทันเขาปิด <laughs> พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่จ้า ฝั่งนู้นก็จะเป็น พระจันทร์หรืออีเกิ้ง <laughs> พระจันทร์ฝั่งนู้น ส่วนฝั่งนี้ดวงอาทิตย์กำลังตกดิน ทะเลเดนมาร์ก หาดทรายเนียนมาก นุ่มมากทรายที่นี่ <laughs> โอเค นอนหลับฝันดีจ้าทุกคน พรุ่งนี้หวยออก เฮงๆรวยๆทุกคนเด้อ โชคๆหมานๆเด้อ กุดไนจ้า